สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
พบกับเราแล้วครับในช่อง
ขมคอ ชาแนล
ครับผม
Okay.
วันนี้ก็ อย่างที่เห็นนะครับ
กินอะไร
เห็นไฟครับวิบวับวิบวับครับ เห็นไฟครับติดแต่นานแล้วแต่ไม่ได้โชว์
เออ
วัตถุดิบหลักของเราวันนี้คือ
ไหนไปไหนมาวันนี้
นะ
ไปไหนมาวันนี้
นั่นนะจะไม่ได้ไปดินวลดิมึงไปช้อปปิ้งไหนมา
ตลาดดิ
ตลาดอะไร
ตลาดไหน
เอา ลูกหลานย่าที่ตลาดไหนเรา
เออเราจะมวยเนี่ย
ตลาดยาโมบ้านเองนี่ดิ
นี่
เออ
มึงได้อะไรมา
ได้อะไรมาไง
ก็ได้ปลาดุกนี่ปลาดุก
ปลาดุก
เกียงได้วันนี้
พี่ทำไมกิน
พี่ทำไมฮะพี่ใหญ่
ต้องถามเชฟต้องถามเชฟวันนี้เรื่องนี้ต้องถามเชฟ
เมนูเรามันนี่
วันนั้นอีกทำ
วันนั้นปลา
ปลาดุก ปลาดุกทรงเครื่องเลยเนาะ
อะไรเงี้ย
ใช่
วันนี้เอา
วันนี้ก็ ทอดหรอวะ
ใช่
ทอด
พัด
พัด
เนาะ
ทอดแล้วพัด
ผัดไป
เขาเรียกอะไรนะทอดแล้วพัดน่ะ
ผัดขี้เมาอะไรกันเนี่ย
ขี้เมาพัด
เออ ผัดขี้เมาไป
ผัดขี้เมาเนาะ
เออออกเราเออออกเราดิเออเลิกเราออกพรรษา
โลกเรา
ตอนนี้ก็ไปไหนไปไม่ได้ดอกน้ำท่วมหมดแล้ว
เออ ใช่
นั่นดิ
น้ำท่วมโคราชหมดแล้ว
เชิงนั่นแหละ ฝนก็ตกดีพิลึกกันนี่
บนเขาทำนาทำอะไรก็ไม่ตกนะ
ไม่อยากอธิบายเลยแก
หางมหอยนะรอบหน้าเนาะ
รอบหน้าคอยโชว์เขาเนาะ
หางมหอย
งมหอยโชว์เขา เดี๋ยวได้ปลาไหมล่ะใช่ไหม
นั่นดิ
ได้มาแล้วมัน
โอเคกัน
น้ำท่วมเนาะหวานเหมาเลยดิ หวานเหไปหวานเหมาไปได้ก็ตลาดยาโมนี่ดิ
ก็นี่แหมันยาวเด่นหน่อยนี่แหยาวเป็นกิโล ใส่ศอกยากกว่าตอนที่หวานวัวนี่
เอาอีนี่มาที่ไงนี่
เอาเจ้า
เออเข้าเฟรมนะมึง
อยากเข้ากล้องก็ดีแล้วมึงนี่
อย่าออกกล้องแล้วเนี่ย
ผมดูมองกล้องมองกล้อง มองกล้องรู้เลย
มองกล้อง
เห็นกล้องไหมนั่น
เออ
นั่นหนีกล้องกันยังไงนั่น
เอางั้น
ดีแต่เงินนี่
ไป เดี๋ยวเราไป
ไป
ดูปลานวลกันเลยทีนี้ผมมันได้มามากทำไหนครับ
เขาเจอขั้นตอนการทำ
รับรองเลยครับผม แซ่บแน่นอน ปลาดุกที่นวลได้มาครับ นี่แหละเดี๋ยวเรามาทอดก่อน พัด
Okay.
สูตรเรา จัดเลยพี่
โอ้ แล้วผัดไปหน่อย ทอดกรอบๆหอมๆ
เดี๋ยวนะก่อน ไฟกำลังดีเลย ที่เราทอดปลาดุกเรียบร้อยแล้วที่นี่เป็นการพัดครับ ใส่เลย
Okay.
ผัดขี้เมา
ขี้เมาพัด
ขี้เมาผัดหรือผัดขี้เมาไม่รู้ครับ รับรองได้อย่างเดียวครับวันนี้ แซ่บแน่นอน
เออ
ครับ ไปเลย นี่
มาน้ำไม่ร้อนหน่อย
เอ้ยนวล จัดหน้ามาหน่อย สูตรเชฟใหญ่เรา ลูกพี่ใหญ่ของเรานี่เอง อดีตเคยดื่ม ตัวนี้ดื่มไหม
ดื่มเหมือนเดิม
ไม่มีเปลี่ยนแปลง
ดื่มคือเก่า
เสียงบ้านเนี่ยหอมเลย นั่นดิ
เยอะเยอะ
เดี๋ยวน้ำลงไปหน่อยนะครับ คนคนคอก่อนลองชิมเบิ้ง ใส่เสียงก่อน
ลุกลุก
ไปละ ลาที่ปลาดุก ใส่เข้าไป โอ้ กระทะใหญ่กันนักดีนี่
ว้าว
ดีด้วย นี่ ที่เสียงอะไรที่แดงกะเพรา ไม่ใช่กะเพรา กระชาย กับพริกไทยครับ นี่ กะเพราเรา นี่ โอ้โห มีพริกไทยแดงไว้ คนครับ ทีนี้คน คน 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 คนได้ที่แล้วครับ นี่กะเพราของจริงอยู่นี่ครับ บกไป โอ้โห กะเพราก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ ได้แล้ว หอมฉุย
ผมว่าใส่กะเพราแล้ว
ใส่กะเพราแล้วหอมเนาะ นี่ครับ ทีนี้ก็เราดูครับ เราสนใจครับ แซ่บแน่นอน
เสร็จแล้วนะครับ วันนี้เมนูผัดขี้เมา
ขี้เมาตรงไหน
นั่นดิ
ขี้เมาผัด
อ๋อ เมนูปลาดุกขี้เมาผัดครับ วันนี้
โอเค
เรามาชิมดู
มัน
มันจะแซ่บแน่นอนนะ
นั่นดิ ค่อยหืนหวน ไป
เอา
ลุยกันเลยดีกว่า เห็นมันหอมๆ น่ะ
ยังไงก็
เขาตก
ยังไงก็ลอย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 เลย
เยอะ
ว่าไม่ด้วยลอยลอยลอย
ลอยแน่นอน มันหอม มันร้อน ร้อนปลายร้อนเข่าเนี่ย
มีปลากินปลาก็น้ำ ช่วงนี้น้ำบ้านนี้มันหนาว
นั่นดิ ใบมะกรูด
ลอยๆ คือว่า
นี่รสชาติดี
ลอยๆ ลอยๆ คือว่า
ยังคือเบี้ยขี้เมาผัดนี่ นี่ แต่ผัดขี้เมาเนี่ยตายหายอยู่
ขมคอตามไหนก็เลยทั้งนั้นน่ะ
สูตรเรา สูตรเรา
สูตรเคล็ดลับครับ
โอเค
ทำไมเราอยู่ในทุกวันนี้นะ ภาษาบ้านนี้เขาเรียก สุดยอดแม่เจ้าเว้ย
เออ มันปลามีก้าง
ปลาดุกตัวผู้
ปลาบ้านไหนมีกระดูกแล้ว
นึกว่า
ซื้อมาวันนี้ปลาดุกตัวผู้
ปลาตัวผู้นี่
ก็นี่ไง มันมีไข่นี่
มีไข่ครับ
ตัวเมียไม่ใช่
ตัวเมียไม่มีไข่
ตัวเมียมีไข่ครับ นี่ ตัวผู้มีไข่ครับ ใช่ ใช่
นี่มัน
เพิ่งรู้เลยนี่ว่าตัวเมียไม่มีไข่
มึงมีไข่ไหม มีไข่ไหม
ไข่เป็ดเรียกไข่เป็ด ไข่คนเรียกไข่อะไร
ผักปู
อยู่ในใจนี่แหละ
โยนออก
โยนออก
มาแล้วครับ พี่น้องเอฟซี กินก่อนนะครับ
โอเค
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ผ่านครับ วันนี้ผ่าน ผ่าน
พูดได้คำเดียว ลอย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 
กว่าจะเรียกเชฟเรามาได้วันนี้เชิงนานหน่อยนะครับ ขี้เซาเหลือเกิน ครับ บรรยากาศก็ดีดาวันนี้
โอเค
โอ้ เนาะ
มีเขาจะหมอไหมนี่
ของข้าววัดเลยเนาะ
โอเคครับ ใน EP นี้ก็
อร่อยอร่อย
ขอจบ แค่ตรงนี้แหละครับการปลาดุกขี้เมาผัดครับ
Okay.
ไม่อร่อยอร่อยไหม
เพราะว่า กลัว FC จะหิว เลยเก็บไว้ตรงนี้ครับ ขอจบด้วยแค่นี้ครับผม
อ่ะจบเนี่ยยังไม่อิ่มเลยยัง
เดี๋ยวเอาเฮ้ย เออกินเหนื่อยไปแล้ว
ยังไม่อิ่มเลย
ครับก็ฝากไว้แค่นี้ครับ
ไม่พี่นา
คลิปหน้าก็รอติดตามพวกเราเลยครับ EP หน้า
พี่นา ที่ผมคอ ชาแนลนะครับ
อาจจะเป็น อะไรก็ไม่รู้ครับรอติดตามครับ
ดูต่อไปมันดูต่อไป
ใช่เมนูต่อไป EP หน้ารอติดตามครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวจะได้กินข้าวกันครับทีนี้กว่า FC จะหิวไงครับเห็นแล้วมันน่ากินไง
อ่ะจบคลิป
แซ่บแน่นอนครับ โอเคครับ
สวัสดีครับผม
EP นี้ก็ ขอฝากไว้ ตรงนี้ครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรากันนะครับ